สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ป๊าดโธ่ โพดโพแล้วได้นี่ ลุกแต่หัวแลงจนสอดแจ้ง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่นะพี่น้อง เข้าพรรษา แม่หลิงก็เลยได้ตื่นแต่เช้าเนาะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษนะพี่น้อง เพราะว่าสิพาลูกมาขายขนมเนาะพี่น้อง มาก็ได้ฝนตกบัดนี้ โอ้ย ตอนแรกว่าสิพาน้องมีบุญลงวัดได้นี่ สิอุ้มกันลง คือสิบุญบ่ฮอดบ่เถิงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ลงหั้นแหละ ฝนตกแฮง แจ้งแล้วพี่น้อง แจ้งแต่ก็ยังมืดอึคืออยู่เนาะ มืดนำมัน มืดนำครึ้มฝน ฝนตก ทางนี้ก็ไห้พี่น้องเอ้ย ออกมาปูอันนี้ให้เด้อ ผู้ เด้อ พุ้นเพิ่นเบ้ ผู้ ให้เบิ่งเพิ่นเบ้ พุ้น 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย หิวนมแฮง แม่ว่าสิออกมาปูอันผ้าให้ ไห้พุ้น หิวนมแฮงบ่ เออ อีแม่ก็ไปขายขนมเฮ้ย เอ้ย เบะ ผู้ เบะ ผู้ แม่ออกมาแต่ห้องปลาพี่น้องเอ้ย ไห้ว่าซั่น สมัครคักแค้นเข้า <laughs> ไห้สมัครคักแค้นเข้า ไผไห้ เอ้ย ลูกข่อยหิวนม มา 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 หิวนม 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 สวยมายังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ฝน ฝนดีดี ฝนดีคักบ้านแม่หลิงบัดนี้ ข้าวส่ำสิงามพี่น้อง นาแม่หลิงก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่ <laughs> ดีแต่บ่ทันใส่ปุ๋ยเนาะ คันแม่นใส่ปุ๋ยน้ำเอาไปหมดเลย ฝนตกแซะแซะแซะ แม่หลิงคือสิบุญบ่ฮอด ยอดบ่เถิง บ่ได้ไปนำหมู่ดอก ปีนี้งดไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เนาะ มีบุญ <laughs> กินนม เนาะ มีบุญ ปีหน้าเฮาจั่งลงเนาะลูกเนาะ ปีหน้าเฮาจั่งเข้าพรรษาเนาะลูก ปีนี้มีแต่ออกเอาเนาะ ปีนี้มีแต่ถ้าออกพรรษาเอาเนาะลูกเนาะ เนาะ บักหล้า หล้าเอ้ย คำแพง นมแซ่บบ่ แซ่บบ่นมนั้น แซ่บบ่นมนั้น <laughs> แซ่บบ่ ตะเอ อะตะเอ ตะเอปะลุง ตะเอ สบายดีปะลุง สบายดี สบายดีเด้อปะลุงเด้อ โอ้ย ข้อยยกมือได้ข้างเดียว เอา สบายดีปะลุง แน่ ยกมาเพิ่นแหนซ้ำ ยกมาเพิ่นแหนรวบๆ สบายดีปะลุง สบายดีเด้อปะลุงเด้อ สบายดี <laughs> ยกมาเพิ่นแหนซ้ำ สิยกมาสบายดีปะลุงพัด เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตะ ตะเอะ อะตะเอะ ตะเอะ อะ ยิ้มหวานๆ ให้ปะลุงเบิ่งแหน่ อะตะเอะ อะตะเอะ ตะเอะ แม่ลิงหากอาบน้ำแล้วพี่น้อง พอดีเอื้อยไม้เพิ่นนั่นมาแว่ก็เลยว่า ฝากลูกแหน่เด้อจักคราว อาบน้ำก่อน เฒ่าแม่บ่ทันได้ขึ้นมาแต่วัด เพิ่นถ้าเอาพาข้าว หาพากันใส่บาตรแล้ว แล้วพากันขึ้นมา แล่นไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ตะเอ อะตะเอ อะตะเอ ตะเอ ฮู้จักหยอกเลยเด้อ อะตะ กิ๊กจ๊ะ กิ๊กจ๊ะ กิ๊ก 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 กิ๊กจ๊ะ กิ๊กจ๊ะ กิ๊ก กิ๊ก กิ๊กจ๊ะ กิ๊ก กิ๊กจ๊ะ คนยังสมายิ้มหวานแท้เด้ บ่ คนยังสมายิ้มปากกว้างแท้เด้ หือ มายิ้มปากกว้างแท้ กิ๊กจ๊ะ กิ๊ก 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 กิ๊กจ๊ะเอ อะตะเอ ตะเอ กิ๊ก กิ๊ก มีบุญอยู่ไสนอ มีบุญอยู่ไสนอ ตะเอ เล่นน้ำลาย น้ำลายเฮย เฉพาะฝนจั่งตกดีแท้ เฮ้ย เฉพาะมันฝนจั่งตกดีแท้ น้ำลายเฮยอยู่ กิ๊กตะ มีบุญอยู่ไสเอ่ย มีบุญอยู่ไสเอ่ย มีบุญอยู่ไส มีบุญแหนมือบ่ มีบุญแหนมือบ่ กิ๊ก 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 ตะ อะตะ อะตะเอะ เอ๊ะ กิ๊ก จะ ตะเอ อะตะเอ ตะเอ มีบุญอยู่ไสเอ่ย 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 กิ๊ก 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 จะ <laughs> ทั้งอยากมือ ทั้งอยากหยอก ทั้งอยากมือ ทั้งอยากหยอก กิ๊ก ตะ มีบุญอยู่ไสน้อ ขอเสียงแน่ ขอเสียงมีบุญแน่ ขอเสียงบักหล้าแน่ บักหล้าอยู่ไส ขอเสียงแน่ กิ๊ก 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 จะ <laughs> กิ๊ก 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 จะ เอ้ย จื้น ฝนตกเลยจื้น กิ๊ก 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 จะ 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 เออ แซ่บ แซ่บบ่ บ่กินมือ บ่กินนมก็ได้เนาะ บ่กินนมก็ได้ติเนาะ กินมือแทน กินมือแทนเนาะ เอ้ย แซ่บแท้ๆ พุ้น กิ๊ก จ๊ะเอ๋ กิ๊ก จ๊ะเอ๋ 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 เสียงแม่ใหญ่มาแต่วัดเลย แม่ใหญ่มาแต่วัดแล้ว โอ้ย โอ้ย เยี่ยวใส่หมู่อะ เยี่ยวใส่หมู่อะ เหม็นอีกแล้ว นาน เลียไปทั่ว เฮ้ย เลียไปทั่วนี่ เออ ดูดเข้าไป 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 ดูด ดูดเข้าไป แซ่บบ่ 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 กิ๊ก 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 จะ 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 เฒ่า ดูดคักแท้เฮ้ย พู้น พู้น คือบ่ยัดเข้าหมดห้านิ้วโลดลูกเอ้ย ดูดมือเจ้าของสีเค็มๆ แซ่บๆ บ่ลูก สีเค็มๆ แซ่บๆ บ่ อยู่ฮ้านสองแม่ลูก น้องลิงยังบ่ตื่น น้องลิงนะยังบ่ตื่น มาฮอดนี้แม่ลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อ และอย่าลืมเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีบุญแหน่เด้อป้าลุง ให้ผ่านกฎไวๆ เนาะ ให้ได้ยอดวิวหลายๆ ผ่านกฎไวๆ หาเงินซื้อนมเนาะลูกเนาะ จักหน่อยก็เข้าโฮงเฮียนแล้วนี่ สิได้บ่ได้ตัดชุด ปีละชุด ปีละชุดพู้นบ่ คนนี่ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สบายดี สบายดีป้าลุง สบายดี